ศูนย์รวมข้อมูลเพื่อติดต่อราชการ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟ ดอท จีโอ ดอท ที เอช ปรับปรุงใหม่ใช้ไวกว่าเดิม มิติใหม่แห่งการติดต่อราชการ ที่รวมทั้งขั้นตอนการติดต่อ เอกสารที่ใช้ และจุดให้บริการไว้ในเว็บไซต์เดียว เพื่อประชาชนจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ไปได้ถูกที่ รับบริการได้ถูกใจ มาเรียนรู้ระบบหลังบ้านเพื่อบริการที่ประทับใจ เจ้าหน้าที่ภาครัฐเข้าใช้งานผ่านทาง แอดมิน ดอท อินโฟ ดอท จีโอ ดอท ที เอช โดยการล็อกอินด้วย Digital ไอ ดี สำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกกรอกโทเค็นที่ได้จากหน่วยงานต้นสังกัดก่อนนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะพบกับเมนูต่างๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงาน ดังนี้ เมนูที่หนึ่ง หน่วยงานและโครงสร้าง สำหรับแสดงข้อมูลเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าจุดบริการตั้งอยู่ที่ไหน เปิดปิดเวลาใด และติดต่ออย่างไร เมนูที่สอง กระบวนงานและคู่มือประชาชน เอาไว้สร้างคู่มือประชาชน เพื่อให้ประชาชนรู้ว่าการจะไปติดต่อราชการมีขั้นตอนอะไรบ้าง ต้องเตรียมเอกสารอะไรไปยื่น จำนวนเงินที่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเท่าไร แต่เดี๋ยวก่อน หากหน่วยงานของคุณได้รับมอบหมายให้บริการประชาชนในพื้นที่ หน่วยงานกลางจะมีคู่มือมาตรฐานกลาง เตรียมไว้ให้ โดยไม่ต้องจัดทำใหม่ คุณสามารถไปเมนูเชื่อมโยงกระบวนงานต่อได้เลย เมนูที่สาม เชื่อมโยงกระบวนงาน หรือปักหมุดคู่มือ สำหรับเลือกคู่มือกลางที่หน่วยงานให้บริการ ส่วนนี้สำคัญมากที่จะทำให้ประชาชนรู้ว่าจุดบริการนั้นมีงานบริการอะไรบ้าง อย่าลืมมาเลือกคู่มือใส่ไว้ในจุดบริการกันนะคะ เมนูที่สี่ ประเมินความพึงพอใจสำหรับดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ไปไว้ณเคาน์เตอร์บริการ เพื่อให้ประชาชนประเมินความพึงพอใจหลังใช้บริการได้ทันที เมนูที่ห้า รายงานการออกใบอนุญาต เป็นช่องทางเก็บรวบรวมสถิติการให้บริการ รวมถึงรายงานผลให้หน่วยงานต้นสังกัดและสำนักงานกพรได้รู้ถึงปริมาณงานและปัญหาการให้บริการ ซึ่งจะได้ร่วมกันแก้ไขได้ทันท่วงที ใส่ข้อมูลง่ายๆ เพียงกรอกตัวเลขรวมในแต่ละเดือนลงในแบบฟอร์มเท่านั้น เมนูที่หก แจ้งเรื่องล่าช้า ที่จะช่วยลดภาระงานเมื่อต้องส่งหนังสือแจ้งเหตุแห่งความล่าช้า มาตรา สิบ ของพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ประชาชนแล้ว อย่าลืมเข้ามาอัปโหลดสำเนาหนังสือในระบบ เพื่อส่งให้สำนักงานกพรด้วยนะคะ เมนูสุดท้าย เมนูที่เจ็ด Summary Report เป็นหน้าที่สรุปข้อมูลสถิติการให้บริการ และคะแนนความพึงพอใจจากประชาชนในรูปแบบของตัวเลขและกราฟให้เข้าใจง่าย ซึ่งพร้อมนำไปใช้งาน ช่วยต่อยอดพัฒนาบริการได้อย่างตรงจุด โดนใจประชาชน มาร่วมสร้างมิติใหม่แห่งการติดต่อราชการผ่านเว็บไซต์ อินโฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ด้วยการอัปเดตข้อมูลอยู่เสมอ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนกันนะคะ สะดวกใช้งานบริการด้วยใจ